สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าถึงในเรื่องของการโหลดแอปต่างๆ บนเครื่อง MacBook กันบ้างแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแบงก์ก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า App Store นะครับ อย่างที่แบงค์ได้พูดเกริ่นไปในคลิปแรก ๆ แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง App Store นะครับ เราเปิดเข้าใช้งานตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็จะมีอยู่ในส่วนของตัวเมนู Dock อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเราสามารถเข้าไปกดดูใน Launchpad ก็ได้นะครับ ก็ App Store เนี่ยก็จะอยู่ที่แอปแรกเลยนะครับ หรือเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าไปที่เมนู Apple เนี่ยแล้วไปที่ App Store เลยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อกดคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าต่างนะครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับขึ้นมาเนาะจะเห็นได้ว่าเนี่ยตัว App Store เนี่ยก็จะมีการแบ่งหมวดหมู่แอปพลิเคชันขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็จะแบ่งไปตามตัวแอปนะครับต่างๆ อย่างเช่นตัว Arcade ต่างๆนะครับที่เป็นเกี่ยวกับตัววิดีโอเกมนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวการทำงานที่เป็นตัว Work หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Develop เนี่ยก็จะเป็นแอปที่เกี่ยวกับการ Developer ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเลือกดูได้ว่าเราอยากจะโหลดแอปในหมวดหมู่ไหนเนาะ ทั้งนี้เนี่ยมันจะมีช่อง Search นะ เราก็สามารถที่จะ Search ค้นหาตัวแอปพลิเคชันที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวแอปพลิเคชันที่ผมอยากจะโหลดอย่างเช่นตัว Outlook ละกันนะครับ ผมพิมพ์คำว่า Outlook เข้าไปเนี่ย ผมก็จะเจอตัวแอปที่เป็นตัว Microsoft Outlook เลยขึ้นมาเลยทันทีนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถกด get เนี่ยเพื่อทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีแอปที่มันเกี่ยวข้องอื่นๆ เพิ่มเติม แสดงเข้ามาด้วยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับตัวแอปที่เป็นตัว Microsoft Outlook เข้ามานั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาโหลดแอปต่างๆเนี่ยได้ด้วยแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มเดียวเลยนะครับทำให้ง่ายและก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เรานะไม่จำเป็นต้องไปหาดาวน์โหลดบนเว็บไซต์อื่นๆ เพิ่มเติม หรือทำการเดินทางไปซื้อในส่วนของตัวแผ่นมานำมาติดตั้งต่างๆ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ง่ายนะครับในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รู้จักในส่วนของการโหลดแอปนะครับบนเครื่อง MacBook ของเรากันแล้วนะครับ ก็ยังไงวันนี้เนี่ยแบงค์ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ